สวัสดีครับ ผมมินนะครับจาก Scgoodhome เจอกันแล้วเช่นเคยเนาะสำหรับวันนี้เรามีบ้านปล่อยเช่าใกล้แยกผ่อมมาแนะนำให้กับทุกคนเป็น 05RH044 นะครับปล่อยเช่าเดือนละ 20,000 บาทเท่านั้นเนาะเป็นบ้านขนาด 4 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว 1 ห้องรับประทานอาหาร 2 ที่จอดรถบนพื้นที่ 51 ตารางวาเนาะมีเฟอร์นิเจอร์ให้ครบพร้อมอยู่เลยไม่ว่าจะเป็นตู้เย็น เครื่องซักผ้า เตาแก๊ส ไมโครเวฟ แอร์ คือมีครบพร้อมอยู่ มีเตียงตู้ ครบพร้อมอยู่ทุกห้อง แล้วก็ติดแอร์ให้ทุกห้องเรียบร้อยแล้วเนาะใครที่กำลังมองหาบ้านงบ 20,000 บาท หลังนี้บอกเลยว่าตอบโจทย์แน่นอนเนาะเพราะว่าพี่เจ้าของน่ารักแล้วก็ใจดีมากๆเนาะดูแลบ้านดีมากๆนะครับใครที่กำลังมองหาบ้านอยู่อย่ารอช้าสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ